สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอบถามผู้ใช้แอพพาราตัสนะคะ ของบริษัทเทียนนะคะ กับคุณวิไลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณวิไลใช้แอพพาราตัสแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ความดันดีขึ้น
อืม เมื่อก่อนความดัน
เมื่อก่อนนี้ความดัน ร้อยห้าสิบ
อืมอืม
มา สักระยะหนึ่ง
ค่ะ
จะใช้แอพพาราตัสมา สอง อาทิตย์ก็ลดลงเหลือ ร้อยยี่สิบ
อืม
อาการปวดบ่า
ค่ะ
ก็ดีขึ้น ก็เบาขึ้น ก็ใช้ง่ายสะดวกดี
อืม อืม
อาการปวดหัวข้างเดียวก็ดีขึ้น
ค่ะ
ใช้วันละ สองสาม ครั้ง
อืม
จุดละห้า นาที
อืม
พกพาง่าย
อ๋อ เมื่อก่อนความดันสูงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วปวดบ่านี่เพราะ
ทำงาน
ทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปวด ปวดมานาน
ค่ะ
อืม โอเค แล้วรู้สึกดีกับแอพพาราตัส
ค่ะ
อืม โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ